กศน.อำเภอโนนไทยขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง สันเทียแผ่นดินถิ่นนคร พระพุทธสีหปฏิมากรงามล้ำ หลวงพ่อจอยผดุงธรรมนำโชค ทุ่งดอกไก่โอกงามวิไล อ่างลำเชียงไกรลือเลื่อง เมืองมะขามเทศเพชรโนนไทย อัตลักษณ์สถานศึกษา มีคุณธรรมน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์สถานศึกษา อาชีพดีมีงานทำ นำพาเศรษฐกิจพอเพียง สีประจำสถานศึกษา สีม่วงและสีขาว
ปรัชญาสถานศึกษา กศน.อำเภอโนนไทย จัดการศึกษาตลอดชีวิต เน้นคุณธรรมนำวิชาการ
วิสัยทัศน์สถานศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโนนไทย จัดและส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยสำหรับประชาชนทุกช่วงวัย ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษา และการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ มีทักษะที่จำเป็น และสมรรถนะที่สอดรับกับทิศทางการพัฒนาประเทศ สามารถดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสม บนรากฐานของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโครงสร้างการบริหารงานศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโนนไทย ประกอบด้วยผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโนนไทย คณะกรรมการสถานศึกษา มีการแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มงาน ได้แก่ กลุ่มงานอำนวยการ กลุ่มจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย กลุ่มภาคีเครือข่ายและกิจการพิเศษ ทำเนียบบุคลากร นำโดย นางสุมาลีวัชระมโนการ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอโนนไทย ข้าราชการจำนวน สี่ คน พนักงานราชการจำนวน สิบสาม คน จ้างเหมาบริการจำนวน สาม คน รวมทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด คน รายงานผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนนักศึกษาจำแนกเป็นรายภาคเรียน ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หนึ่งพันเก้าสิบสาม คน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่งพันยี่สิบสี่ คน รวมทั้งสิ้น สองพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด คนงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอโนนไทย จัดและส่งเสริมการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้กับเป้าหมายผู้ด้อย พลาด และขาดโอกาสทางการศึกษา ประกอบด้วยโครงการดังต่อไปนี้ โครงการค่ายพัฒนาทักษะการเรียนรู้นักศึกษากศน.อำเภอโนนไทย โครงการส่งเสริมความรู้นักศึกษากศน.เรื่องการป้องกันตนเองจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพัน สิบเก้า โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านคุณธรรมจริยธรรมนักศึกษากศน.อำเภอโนนไทย โครงการส่งเสริมผู้เรียนด้านการศึกษาและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต โครงการสร้างโอกาสทางการศึกษา พัฒนาวิชาการนักศึกษากศน.อำเภอโนนไทย โครงการพัฒนาวิชาการนักศึกษากศน.อำเภอโนนไทย ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ กศน.อำเภอโนนไทย โครงการส่งเสริมความรู้นักศึกษากศน.ด้านการใช้แอปพลิเคชันในการเรียนรู้แบบออนไลน์ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โครงการส่งเสริมความรู้กระบวนการคิดเป็นรูปแบบโครงงาน การทำน้ำสมุนไพรเสริมภูมิคุ้มกันโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า โครงการทำความดีด้วยหัวใจในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โครงการสร้างภูมิคุ้มกันกศน.ห่วงใยร่วมต้านภัยโควิด สิบเก้า โครงการพัฒนาความรู้นักศึกษากศน.ภายใต้มาตรฐานการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ผ่านระบบออนไลน์ โครงการประเมินเทียบระดับการศึกษาภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการส่งเสริมการเรียนรู้หนังสือกศน.อำเภอโนนไทย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานการศึกษาต่อเนื่อง กศน.อำเภอโนนไทย ดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อการมีงานทำ พัฒนาทักษะชีวิต พัฒนาสังคมและชุมชน และการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประกอบด้วยโครงการดังต่อไปนี้ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กิจกรรม หนึ่งอำเภอ หนึ่งอาชีพ ผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน เจ็ดสิบ คน ประกอบด้วย หลักสูตรการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากข้าว หลักสูตรการทำเบเกอรี่ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กิจกรรมพัฒนาอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง ผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน สามร้อยแปดสิบสอง คน ประกอบไปด้วย หลักสูตรการทำไม้กวาดหยากไย่ หลักสูตรการตัดเย็บเสื้อผ้า หลักสูตรการขยายพันธุ์พืชด้วยการติดตาตอนกิ่งและเสียบยอด หลักสูตรการทอเสื่อจันทบูรณ์ หลักสูตรการสานตะกร้าพลาสติก หลักสูตรการเย็บกระเป๋าหิ้วผ้าด้นมือ หลักสูตรการทำปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ หลักสูตรการทอพรมเช็ดเท้า หลักสูตรการทำน้ำมันเหลืองสมุนไพรสด หลักสูตรการทำรองเท้าจากพรมเช็ดเท้าเพื่อสุขภาพ หลักสูตรการทำชิงช้าจากเศษผ้า หลักสูตรการตัดเย็บผ้าถุงสำเร็จรูป หลักสูตรการเผาถ่านจากถัง สองร้อย ลิตร หลักสูตรการเย็บตะกร้าจากเศษผ้า หลักสูตรการปลูกผักไฮโดรโปนิก หลักสูตรการสานตะกร้าจากทางมะพร้าว หลักสูตรการทำพรมเช็ดเท้า หลักสูตรการทำไม้กวาดจิ๋วจากดอกหญ้า หลักสูตรการทำไม้กวาดทางมะพร้าว หลักสูตรการเย็บเบาะรองนั่ง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กิจกรรมชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมง ผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน สี่ร้อยเก้าสิบห้า คน ประกอบด้วย หลักสูตรช่างเชื่อม หลักสูตรช่างปูกระเบื้อง หลักสูตรช่างอลูมิเนียม หลักสูตรช่างมุงหลังคา หลักสูตรช่างปูน หลักสูตรช่างฝ้าเพดาน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน สี่ร้อยสามสิบ คน ประกอบด้วย โครงการส่งเสริมความรู้การป้องกันโรคติดต่อที่เกิดจากลูกน้ำยุงลาย โครงการส่งเสริมความรู้การป้องกันตนเองจากโรคภาวะซึมเศร้า โครงการส่งเสริมความรู้จากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน สามร้อยสามสิบแปด คน ประกอบด้วย โครงการส่งเสริมความรู้การนำพลังงานทดแทนไปใช้ในการพัฒนาชุมชน โครงการส่งเสริมความรู้การนำประโยชน์จากการปลูกป่า สาม อย่างประโยชน์ สี่ อย่างไปสร้างรายได้ให้ชุมชน โครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในชุมชน การศึกษาเพื่อการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน ประกอบด้วย โครงการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การพัฒนาโคกหนองนาโมเดล เพื่อความอยู่ดีกินดีมีงานทำ กิจกรรมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ ผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน ยี่สิบสี่ คน ประกอบด้วย โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ กิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน สองร้อย คน ประกอบด้วย โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เพื่อคงพัฒนาการทางกาย จิตและสมองของผู้สูงอายุอำเภอโนนไทย งานการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอโนนไทย จัดและส่งเสริมให้นักศึกษาและประชาชนทั่วไป มีนิสัยรักการอ่าน พัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ที่เหมาะสม โดยใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี ในการจัดกิจกรรมที่เอื้อต่อการศึกษาตลอดชีวิต ประกอบด้วย โครงการดังต่อไปนี้ โครงการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิต โครงการส่งเสริมการอ่านออนไลน์ โครงการส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน โครงการส่งเสริมการจัดกิจกรรมสร้างแหล่งเรียนรู้ระดับตำบล โครงการส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่ โครงการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้แหล่งเรียนรู้กศน.ตำบล Best Practice กศน.อำเภอโนนไทย จัดทำสื่อการเรียนรู้ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้แก่ชุดการเรียนรู้และวิดีทัศน์ดังนี้ หนึ่ง ชุดการเรียนรู้ด้านการใช้แอปพลิเคชันในการเรียนรู้แบบออนไลน์ แอปพลิเคชัน ไลน์ Facebook สอง ชุดการเรียนรู้การสร้างภูมิคุ้มกันกศนห่วงใยร่วมต้านภัยโควิด สิบเก้า สาม ชุดการเรียนรู้กระบวนการคิดเป็นรูปแบบโครงงาน การทำน้ำสมุนไพรเสริมภูมิคุ้มกันโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า กศน.อำเภอโนนไทย ขอขอบพระคุณค่ะ